โปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่มีผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะ ผ่อนดีผ่อนตรงไม่มีประวัติล่าช้าหรือค้างชำระเลยนะคะ เพียงลูกค้านำสลิปนะคะ ใบค่างวดมาแนบให้กับทางร้านนะคะ ทางร้านให้ส่วนลดพิเศษไปเลย สามหมื่น บาทนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหา Ford ตัวยกสูงอยู่นะคะ ต้องแนะนำสองคันนี้เลย คันนี้เป็น Ford Ranger Double Cab นะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์ สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล ที นะคะ ลูกค้าปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ ส่วนคันนี้นะคะเป็น Ford Ranger Open Cab นะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์ สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ลูกค้าปี สองพันสิบเก้า ทางร้านนะคะได้ผ่านการตรวจสภาพรถมาแล้วเรียบร้อยนะคะ จากบริษัทชั้นนำนะคะ ลูกค้า ห้า ดาว โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายใน Ford กันดีกว่าไปโอเคค่ะ เรามาดูภายในของ Ford เอ็กซ์ แอล ที กันนะคะ คันนี้นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้า ไมล์น้อยมากเลยนะคะ อยู่ที่ สี่หมื่น กว่า หน้าจอวิทยุบลูทูธพร้อมกล้องมองหลังนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้า โอเคเดี๋ยวเราดูด้านแคปกันดีกว่าอ่าต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในของ Ford เอ็กซ์ แอล Plus กันดีกว่าป่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของ Ford เอ็กซ์ แอล Plus กันนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้า หน้าจอวิทยุนะคะ ลูกค้า เกียร์ธรรมดา อ่ะ เดี๋ยวเราดูแคปกัน นี่นะคะ เบาะยังไม่ได้แกะเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่าไปโอเคค่ะ เราแวะมาดูเครื่องยนต์กันดีกว่าเนาะ นี่นะคะ เครื่องยนต์เครื่องเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า ใหม่มาก อ่า เดี๋ยวดูเครื่องของคัน เอ็กซ์ แอล ที นะคะ อันนี้ก็เครื่องเดิมจากโรงงานเลย ทางร้านนะคะ แถมประกันเครื่องเกียร์ ห้า ปีถึง สองหมื่น โลนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจออกรถนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรตรงนี้ได้เลยนะ